ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้าวันที่สิบหก มีนาคมครับ เมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักมากครับตอนตีสามนะครับพายุเข้าที่ไร่เรานะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของมันเบอรี่ครับ แล้วก็จะพาไปชม ที่เรือนเพาะชำครับไผ่รวกหวานชุดจองมัดจำนะฮะ ไผ่บงหวานนะฮะไผ่เลี้ยงสังทวาย แล้วก็ไผ่ป้องยาวนะครับ ว่า เป็นอย่างไรบ้างหลังจาก ที่เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับอันนี้ก็เป็นโซนมัลเบอรี่นะครับสายพันธุ์เชียงใหม่ หกสิบนะฮะ ลูกดกมากครับ เช้านี้หลังจากฝนตกครับลูกร่วงเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูกันครับที่ เรือนเพาะชำ ครับก่อนจะแวะไปชมต้นพันธุ์ไผ่รวกหวานก็นี่ครับ พามาชม มันเบอรี่ ลูกยาวนะครับ มันไต้หวันนะครับดกมากครับปีนี้ครับ นี่ฮะ อันนี้สุกลูกยาวนะครับสีแดงนะครับ หวานมากครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ ไร่สุขสวัสดิ์เราครับ สนใจเรื่องหม่อนก็แวะเข้ามาชมเข้ามาชิมได้นะครับ ที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับต้นพันธุ์ไผ่รวกหวาน สุขสวัสดิ์นะครับหลังจากฝนตก ครับอันนี้จะเป็นโรงอบโรงแรกนะครับที่เรา ขุดชำไผ่รวกหวานนะครับปักชำแล้วก็ นำมาชำลงถุงแล้วเข้าโรงอบนะครับ ตัวนี้ก็ รวมทั้งหมดจากที่ขุดมาก็สามสิบสองวันนะครับ จะเห็นว่า แต่กิ่งก้านใบดีมากครับแต่ว่า ยังไม่แข็งแรงนะครับยังอ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไผ่ป้องยาวนะครับ ที่เพื่อนๆสั่งจองไว้นะครับ ไผ่ป้องยาวแล้วขุดมาแล้วก็ปักชำไว้นะครับรอชำลงถุงนะครับ จะเห็นว่า แตก ตาดีนะครับ นี่ครับ ต้นไหนที่แตกแสดงว่าเป็นต้นที่ ฟิตครับพร้อมที่จะ นำมาชำลงถุงแล้วก็ขยายพันธุ์ครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเซียนท้อครับ อันนี้เป็นโรงอบโรงที่ สองนะครับ เป็นไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ทับทิมสยามครับ ตัวนี้ก็ ลดหลั่นกันไปครับ น่าจะยี่สิบแปดวันแล้วครับ ตัวนี้ยี่สิบแปดวันครับ เดี๋ยวไปดูโรงอบโรงที่สามครับ เป็นโรงใหญ่ของเรานะครับ มาเช็คดูด้วยนะครับว่า หลังจากที่ฝนตกหนักตั้งแต่ตีสามนะครับ เสียหายไหมครับ ไม่เสียหายนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย โรงอบเสียหายนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นว่า ยาวยาวมากยาวดีมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าถ้าเป็นโรงอบใหญ่เนี่ยนะครับ ต้นเขาจะ แตกกิ่งยาวมากนะครับแต่ถ้าเป็นโรงอบเล็กที่เราทำเนี่ย รู้สึกว่าการ แตกกิ่งความยาวของกิ่ง น้อยกว่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบวันครับ จะเห็นว่าจากที่เราทำโรงอบครับถ้าเป็นโรงอบใหญ่นะครับ แบบนี้เนี่ย ต้นเขาจะ เจริญเติบโต ดีมากครับ นี่เป็นโรงอบโรงที่สี่นะครับ ยังเปิดไว้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก่อนฝนจะมาเนี่ย อากาศร้อนมากครับ นี่ครับเป็นโรงอบโรงที่ สี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบหกวันครับหลังจากขุดมา แล้วก็ชำครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไผ่ กิมซุ่งครับหรือไผ่ตรงริมแล้งครับ ที่เราชำไว้นะครับไผ่ไผ่หน่อใหญ่ครับหน่อขมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกระท่อมก้านแดงนะครับที่เรา เพาะ ชำไว้ครับจากเมล็ดนะครับเติบโตดีครับ เข้าไปชมใน YouTube เรื่องของการปลูกการขยายพันธุ์ กระท่อมก้านแดงของไร่เราได้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนฟังครับว่าที่เรา ปลูกไป นะตอนนี้ ต้นโตขนาดไหนครับที่ผมปลูกมาผมรู้สึกว่า แบบเมล็ดนะครับจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า แบบเสียบกิ่งนะครับ ผมซื้อมาสองอย่างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอัปเดตที่ผมปลูกไผ่กระท่อมนะฮะด้วยเมล็ดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไผ่รวกหวาน ลายเสือและก็ทับทิมครับ ที่รอชำนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นว่า ปิวเลยนะฮะ ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนนี้ตีสามตีสี่นะฮะตกเป็นชั่วโมงเลยนะฮะที่เพิ่งหยุดตกนะครับ อันนี้ก็ พร้อมจะชำครับของเราก็จะปักชำลงดินก่อนนะครับ ให้เขา แตกกิ่งก้านใบนะฮะ แสดงว่าถ้าแตกกิ่งก้านใบแสดงว่าเป็นเง่าที่สมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะเอาไปชำลงถุงได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะฮะ หรือไผ่สดิ้งนะฮะ หรือไผ่ หวานนะฮะ หรือไผ่ เลี้ยงหวาน หรือไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับตัวนี้หน่อไม่ไม่หวานครับหน่อขมนะฮะ เป็นไผ่หน่อขมหน่อเล็กนะครับ ไผ่หน่อขมที่นิยมปลูกกันจะมีหน่อใหญ่กับหน่อเล็กครับหน่อใหญ่ก็จะเป็นไผ่กิมซุ่งหรือไผ่ตรงลืมแล้ง นะครับหรือไผ่อินโดตัวเดียวกันนะครับ หน่อเล็กก็จะเป็นไผ่ เลี้ยงสีทองทวายหรือไผ่สามฤดูหรือไผ่หวานนะครับ หรือไผ่สดิ้งก็คือตัวเดียวกันนะครับ ลำเล็กนะครับหน่อเล็กนะฮะ เป็นไผ่ที่คนอีสานชอบกินนะที่เรา ปักชำไว้นะฮะ นี่ครับ ก็ อัปเดตนะครับเช้านี้ ให้เพื่อนชมนะฮะ ไผ่ที่เรา ชำไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สั่งต้นพันธุ์ กับไร่สุขสวัสดิ์เราไว้ไว้นะครับ ครับทักทายเช้านี้ครับ อัปเดตนะครับการเจริญเติบโตของ อ่า ไผ่ ที่เราปักชำไว้นะครับแล้วก็สภาพหลังจาก ฝน ที่ตกลงมานะครับเช้านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์เราด้วยนะครับ สนใจเรื่องการปลูกไผ่การขยายพันธุ์ไผ่ก็แวะเข้ามาชมที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับวันนี้ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ